สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บผม
พบกับพวกเรา Zombie Books นะครับผมปอนครับ
ครับ ผม ป่วยนะครับผม
ครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับพี่ป่วย
ก็วันนี้มาแนะนำ
อืม
หนังสือของทาง Zombie Book นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งที่เปิด
ครับ
Pre-order แล้วก็มีพร้อมวางจำหน่ายแล้ว
อ่า อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหนังสือ3เล่ม
อืม
4ปก
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสองสามเล่มแรกของร้านเรา
นะครับผม ใช่ครับ
ฮะ
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่เล่มแรกก่อน
อ่าครับผม
นะครับ Historia Memoir
เป็นยังไงครับเล่มนี้
ก็เล่มนี้เนี่ยจะเป็น งานเชิงสารคดีนะครับผม
อืม
โดยคุณอัคนีมุมเมธ
ครับ
นะครับ คือมันเป็นงานที่ มีเนื้อหาหลากหลายมาก แต่หลักๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักสักเท่าไหร่
คือเป็นชายขอบประวัติศาสตร์นั่นเอง
ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของประวัติศาสตร์การถลกหนังหัวคนอย่างเงี้ย
โห
ฟังแล้วดูเหมือนโหดนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความเป็นมาเป็นไปอยู่
ฮะ ครับ
ครับว่าจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้คืออะไรเนี่ย มี2จุดเด่นด้วยกัน
อ่าครับผม
นะครับผมจุดเด่นแรกก็คือคุณอัคนีมูเมธเนี่ย ถ้านักอ่านที่เคยอ่านงานอ่านหนังสือของคุณอัคนีก็น่าจะรู้อยู่ว่าคุณอัคนีเนี่ยเป็นทั้งอดีตนักข่าว
ครับ
เป็นทั้งนักแปลแล้วก็มีการแปลหนังสือที่โด่งดังมากๆ 2เล่มด้วยกันนะครับ
อืม
ก็คือ หนังสือชีวประวัติของบ๊อบมาเล่
ครับผม
นะครับ แล้วก็กัญชาปกรณัม
อืมเล่มนี้
ใครๆก็อ่านแล้วแบบ
อ่าครับ
หิวทองหยิบทองหยอดกันใหญ่ นะครับผม
คอแห้งเลย
<laughs> คือคุณอัคนีเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้า ออกหนังสือเล่มไหนเนี่ย ไม่เคยมีพิมพ์แรกแล้วจบ
อ่า
จะมีพิมพ์2พิมพ์3เพิ่มมาตลอดนะครับ
ครับ
ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่คุณอัคนีใช้เวลาในการค้นคว้านะครับ แล้วก็
อืม
พาผู้อ่านไปสำรวจ แง่มุมต่างๆ เกือบจะครอบทุกมิติ
อืม
ของประวัติศาสตร์โลก
ครับผม
นะครับผม ส่วนจุดเด่นที่2เนี่ยถ้าเกิดได้ลองเปิดอ่านดูจะเห็นว่ารูปเล่ม สีสันเนี่ยสวยงามมากนะครับก็ได้รับการ
อืม
ออกแบบเรื่องกราฟิกเนี่ยโดย น้องเอิร์ดดี้ซึ่งเป็น graphic designer ที่มาแรงมาก
อ่า โห
ในช่วงนี้
ผมเปิดเข้าไปนี่คือแบบสีสันสะดุดตามากโดดเด่นก็คือแบบอ่านเพลินนะครับ
ใช่ครับ นะเพราะว่าด้วยความเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อาจจะมีเนื้อหาที่อาจจะ
อืม
ดูจริงจัง เพราะฉะนั้นเรื่องรูปลักษณ์เรื่องสีเรื่องกราฟิกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวงานเนี่ยมันดูทันสมัยขึ้น
ครับ อืม
และมันดูน่าอ่านขึ้นด้วยแหละ
คือเห็นว่าปกนี่เป็น ปกแข็งนะฮะแล้วก็เป็นเย็บกี่เพื่อความทนทานด้วย
ใช่ครับถือว่า Zombie Book จะทำหนังสือทั้งทีเนี่ยก็อยากจะทำด้วยทรัพยากรที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้เลยออกมาเป็นรูปเล่มปกแข็ง
อืม อืม
นะครับเหมาะแก่การสะสม
อ่า
เหมาะแก่การซื้อเป็นของฝาก
ครับผม
ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทั้งนั้นเลย
เรียกได้ว่าครบ
นะครับแล้วที่สำคัญราคา
ราคา
350 บาท
อืมไม่แพงเลย
คือถ้า350 บาทแล้วคุณได้ขนาดนี้นะผมบอกได้เลยว่า
อืม
มันถูกมาก
ครับ
ถ้าใครที่ชื่นชอบงานแนวสารคดีซื้อหนังสือเล่มเดียวเนี่ยได้เนื้อหาสาระมากมาย
อืม
นะครับในราคา350 บาท
ถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ใช่ครับใช่ครับก็แนะนำนะครับ
ครับผม
Historia Memoir นะครับของอัคนีมูเมฆ
ครับผม คราวนี้มาที่เล่มที่สองของสำนักพิมพ์ Zombie Books กันดีกว่าครับเล่มนี้สีขาวนวลปรัชญากัมปนาทครับผม
ครับเป็นงานแนวชื่อก็บอกอยู่เนาะปรัชญา
<laughs> อ่าครับนะครับเขียนด้วยใครครับเล่มนี้
นะครับ เขียนโดย โซเลนเคียสเคกอตนะครับเป็นนักปรัชญาชาวเดนมาร์ก
โอ้ย ครับ อ่า
นะครับถามว่าเล่มนี้มีความสำคัญยังไงในทางปรัชญาตะวันตกปรัชญาร่วมสมัยนะครับหนังสือเล่มนี้
อืม
เหมือนกับเป็น ต้นทางของแนวคิดทั้งแนวคิดอธิภาวนิยมแนวคิดโพสต์โมเดิร์น
อ่าครับผม
ใครที่อ่านเล่มนี้บ้าง
อืม
ก็คนที่อ่านนะก็มีทั้งอัมแบร์กามู
อืม
มีชองปอนซาร์มีใครต่อใคร
โอ้
มากมายซึ่ง
ครับ
หลายๆคนได้รับแรงบันดาลใจ
อ่า
ที่จะเอาไปขยายต่อเป็นเรื่องของแนวคิดเป็นเรื่องของ
อืม
หลักปรัชญาต่างๆแต่หลายคนมักจะคิดว่าปรัชญามันอ่านยากไหม
ครับ อ่า
บอกได้เลยว่า งานชิ้นนี้เนี่ยมองมันให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นแก๊กตลก
อ่าครับ
ของนักปรัชญา
อืม
คือมันมีคำกล่าวที่ว่าถ้านักปรัชญาพูดเรื่องโจ๊กคนมักจะไม่คิดว่าเป็นเรื่องโจ๊กแต่คิดว่าเป็นเรื่องจริง
<laughs> ยังไงครับคุณป่วย
ในเนื้อหาเนี่ยมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่บอกว่า
อืม
เวลานักปรัชญาพูดถึงความจริงอ่ะ
ครับ
มันมักจะเหมือนกับ เวลาเราเดินไปที่ร้านขายของเก่าแล้วเราเจอป้าย
อืม
ร้านซักอบรีด
ครับ
จะมีคนอยู่สองประเภทที่มีปฏิกิริยากับป้ายนี้หนึ่งคือคนที่เดินเข้ามาแล้วก็พบว่าอ๋อเนี่ย เป็นของเก่า
อืม
กับสองคนที่ ไปหิ้วตะกร้าผ้ามาเพื่อจะพบว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่ร้านซักรีดแต่เป็นร้านขายของเก่า
อืม
นี่คือ วิธีคิดแบบ นักปรัชญานี่แหละเพราะฉะนั้น เล่มนี้มันสามารถที่จะอ่านได้เรื่อยๆแนะนำว่าไม่ต้องอ่านรวดเดียวจบ
อ่า อืม
อ่านวันละตอนอ่านวันละหน้า
หรือว่าจริงๆอ่านสลับก็ได้นะครับแบบมันเป็นเหมือนข้อเขียนย่อยๆ
ใช่ครับมันไม่ได้เป็นเนื้อหายืดยาว
อ่า อืม
ไม่ได้เป็น งานบทความที่แบบว่าเต็มไปด้วยศัพท์แสง
อืม
ทางวิชาการอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันจะเป็นตอน
อ่า
อ่านแล้วก็วางเบื่อๆคิดอะไรไม่ออกเปิดอ่าน
ครับ
เล่มนี้ ก็อาจจะได้อารมณ์แบบว่าสตันนิดนึงเพราะว่า
อืม มันมีความ
ความโจ๊กของ
<laughs> ใช่
นักปรัชญาจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อ่าครับ
นี่คืองานที่ถึงจะชื่อปรัชญากรรมนาถแต่มันก็ไม่ได้อ่านยากอย่างที่คิด
อืม
แนะนำเลยสำหรับ
ครับ
นักอ่านที่อยากเริ่มต้นอ่านงานปรัชญา
อ่า ครับผม
ง่ายๆก่อนแนะนำนะครับปรัชญากรรมนาถเล่มนี้ ปกแข็ง
อืม ปกแข็งเหมือนกัน
แล้วก็เป็นในลักษณะที่ว่าดีไซน์มาให้พกพา
พกพาง่ายครับ
ง่ายด้วยใช่ครับ170 บาทเท่านั้น
โอ้โห
นี่คือหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ทาง Zombie Book ตั้งใจที่จะผลิตเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบว่า หลายๆคนน่าจะเคยเห็นเล่มปรัชญากรรมนาถเล่มเล็กๆที่ขายเมื่อประมาณ10
อืม
กว่าปีที่แล้วแล้วก็มันก็หายไปเลยคราวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ อ่า
นะครับผม
มาที่เล่มที่3ของเราดีกว่านะครับจริงๆก็จะเป็น3และ4แต่จริงๆมันคือเล่มเดียวกันนะครับทำมาเล่มหนึ่งแต่มีให้เลือก2ปกนะฮะ
นี่คืองานที่เรียกได้ว่าเป็น งานตำนาน
ตำนาน
เป็นตำนานนะครับ
ครับ
ตำนานที่ไม่ได้หมายความว่าตามละเอียดนะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
ครับผม
เอาแล้ว ก็นี่คือ เดียวดายใต้เงาจันทร์นะครับเป็นงานแปลความเรียงนะครับโดยที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่า
โอ้ครับ
ตัวเนื้อหาเนี่ยมันเป็นงานความเรียงของโกเล้งนะครับอย่างใครๆก็รู้เนาะ
ครับ ชื่อนี้ ชื่อนี้แน่นอน
ลิกมี่สั้นเซียวฮื่อยี
อ่า ครับผม
เล็กเซียวหง ตัวงานเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับนิยาย แต่
อ่า
มันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนบันทึก
อ่า
ที่มันจะมีอาจจะมีการอ้างอิงถึง วรรคใดวรรคหนึ่งของนิยายที่เราอ่านในส่วนของการแปลเนี่ย
อืม
ผู้แปลก็คือคุณเรืองรองรุ่งรัศมีนะครับเป็นนักแปลระดับตำนานอีกคนหนึ่งของเมืองไทยซึ่งตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ ครับผม อืม
งานนี้มีความน่าสนใจตรงไหน
ครับ
มันคืองานที่รวบรวม แนว แง่คิด
อืม
ที่มันมีส่วนผสมระหว่างปรัชญาจีน
อ่า
แล้วก็ เรื่องของ ความเป็นลูกผู้ชายความเป็นจอมยุทธ
โอ้ จอมยุทธนั่นเอง
คือเราจะอาจจะมองว่าเฮ้ยจอมยุทธ อาจจะเป็นพวกเหาะเหินเดินอากาศบู๊อะไรอย่างเงี้ยใช่
บู๊ ล้างผลาญภายนอกคือแบบเป็นพวกฟาดฟันหรือว่าแบบ อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ แต่หารู้ไหมเขาอาจจะเป็นคนที่
ลึกๆแล้ว
อ่อนโยนเปราะบาง
อ่า
ลูกผู้ชายก็ร้องไห้เป็นอ่ะ
ครับผม <laughs> จอมยุทธก็มีหัวใจครับ
ใช่ครับอย่างบางบทบางตอนที่ผมอ่านแล้วผมไม่เคยลืมเลยนะก็คือ
อืม
บาดแผลบนร่างกายคนอ่ะอาจมีได้เป็นร้อยเป็นพันแต่แผลในใจอ่ะ
ครับ อืม
มันมีได้แค่รอยเดียว
โอ้โหคมคาย
มันคือจิตวิญญาณของความเป็นจอมยุทธนั่นแหละ
ครับผม
ถามว่าเมื่ออ่านในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราจะได้อะไร
อืม
สำหรับผมนะสิ่งที่จะได้ก็คือการได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้เกิดมาแค่ตัวคนเดียวแล้วก็ตายไปตัวคนเดียวแต่มันต้องมีเรื่องของมิตรภาพ
ครับผม อืม
มีเรื่องของ ความรักมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเจอในชีวิตเนี่ยซึ่ง เล่มนี้ มันก็เปรียบได้กับ คัมภีร์ไกลๆเหมือนกันที่เราจะได้ลองหยิบมาอ่านในเวลาที่อาจจะ
อืม
เหนื่อยๆ
ครับ
คิดอะไรไม่ออก ได้มีคำที่ผมใช้คำว่าเป็นการแปลคำได้สละสลวยมากๆเป็นหนังสือที่แปลได้สวยงามกินใจอ่ะ
ครับ อ่า
เพราะว่าคุณเรืองรองเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการแปลที่เขาจะเน้นในเรื่องของท่วงทำนอง
อ่า
การที่แปลคำแต่ละคำออกมาเนี่ยคือผ่านการคิดมาแล้ว มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราอ่านบทกวีอ่ะ
อืม ครับ
ก็เลยถือว่าเป็นหนังสือที่จริงๆมันครองใจคนมานานแล้วแหละโดยส่วนตัวผมอ่านตั้งแต่สมัยเรียนคือก็จำฝังใจเลยว่าโอ้โหอ่านเล่มนี้นี่ต้องมีดวล
ครับ ครับ
ไม่ใช่ดวลดาบนูนดาบนะก็ดวลเครื่องดื่มกัน
<laughs> เฮ้ย
อะไรอย่างนี้
ครับ ก็คือ ดื่มไปอ่านไป
ดื่มไปอ่านไปแล้วก็สลบ
สัมผัสหนังสือ
<laughs> ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมเอามือลูบคำไปหลายรอบแล้ว คือ หน้าปกมีตัวอักษรจีนสัมผัสผมเนี่ยคิดเลยเมื่อกี้ มันคืองานศิลปะ ยังไงครับเหมือนมันเหมือนในนี่ งานพู่กันจีนบนผืนผ้าใบ
ใช่ครับคือต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปที่ทำไมต้องทำสองปก
อืม
นะครับคือทั้งสองปกเนี่ยเป็นรูปวาดของคุณเรืองรองที่
ครับ
วาดเก็บเอาไว้
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยความระลึกถึงนะครับก็เลย
อ่า
เอาหยิบงานตัวเนี้ยเอามาทำเป็นปกในความที่อยากให้ผู้อ่านน่ะได้รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แค่หนังสือนะมันคืองานศิลปะ
อ่า งานศิลปะ
เพราะฉะนั้นมันเลยมีการดีไซน์ให้
ครับผม
ตัวปกเนี่ยมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับเวลาเราแตะเอามือแตะผ้าแคนวาส
อ่างานวัดงานศิลปะ
ใช่ครับถือว่าเป็นงานศิลปะที่จับต้องได้
อ่า
นะครับวางไว้บนชั้นหนังสือซื้อไปแจกให้
เป็นของขวัญที่ระลึก
เป็นของขวัญใช่ครับ
ครับ
นี่แหละครับคือเดียวดายใต้เงาจันทร์ที่ Zombie Book ภูมิใจจริงๆที่ทั้งได้ทั้งจัดทีมแล้วก็ได้นำเสนอด้วย
ครับ อ่า ก็ยังคงเป็นปกแข็งเย็บกี่เพื่อความทนทานเหมือนเดิม
นะครับผม ใช่ครับถือว่าเป็นงานที่เอาไว้สะสมแล้วก็
ครับ
ทำให้หนังสือเนี่ยมันมีอายุได้ยืนยาวถึงลูกถึงหลาน
อ่า ราคาก็จับต้องได้เหมือนเดิม
ครับผม ใช่ครับ
250 บาทเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับผม250 บาทมีหลายคนถาม
อืม
คำนวณราคาถูกหรือเปล่า
โห
จริงๆโดยหลักการเนี่ยเราแค่ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก
อ่าครับผม
เพื่อที่เราจะคีปราคาเอาไว้เพื่อ
อืม
ให้ผู้อ่านสามารถซื้อได้โดยราคาไม่สูงนัก
อ่าแต่ต้องได้
แล้วเราก็ มีปณิธานอยู่แล้วว่า
อืม
ไม่ได้จะพิมพ์งานเพื่อที่จะหากำไรอะไร
อ่า
เราอยากจะพิมพ์งานที่ดี จับต้องได้ส่งต่อให้ผู้อ่าน
ครับ
ถือว่าเป็นการกระจาย
ฮะ
งานสิ่งดีๆ
นั่นแหละครับสามเล่มแรกจากสำนักพิมพ์ Zombie Book นะฮะ ไม่อยากให้ผู้อ่านท่านใดพลาดนะฮะก็ได้ข่าวว่ามีเล่มใดเล่มหนึ่งเริ่มจะผลิตเป็นพิมพ์ที่สองแล้ว
เริ่ม พูดเลยแล้วกันอย่างเดียวดายใต้เงาใจอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสได้พิมพ์ซองเพราะว่าได้รับเสียงตอบรับได้รับออเดอร์เยอะมากๆใช่ครับผม
อ่า อืม โห คือ inbox แน่นเลยครับ
นอกเหนือจาก3เล่มนี้นะครับตอนนี้ก็
ครับ
มี pre-order 3เล่มใหม่
ครับ
ก็จะมี pre-order เล่มเฟืองนะครับเป็น
เฟืองเล่มนี้
นิยายขนาดสั้นของริวโนสุเกะอาคุตังาวะ
ครับ
คนที่เขียนคัปปะที่เขียน
ราโชมอนอ่า
ราโชมอนนะครับผม เล่มนี้ก็ ราคาปกติเนี่ย200นะครับตอนนี้ pre-order หนังสือเนี่ยจะได้ช่วงประมาณ25 กันยาเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่170
อ่า
บาท เล่มที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นรวมเรื่องสั้นชื่ออาจจะเหมือนหนังสือญี่ปุ่น
อืม
นะครับเพราะว่าชื่อมันชื่อเมียซามูไร
ครับผม
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นงานรวมเรื่องสั้นของ ศาสตราจารย์ดร.ยศสันตสมบัติ
ครับ
นะครับเป็นรวมเรื่องสั้นเล่มนี้ก็สวยงามมาก
สวยงาม
ถ้าได้เห็นจริงๆแล้วจะรู้เลยราคาปกติ250 บาทตอนนี้ pre-order ได้ถึงช่วงประมาณ5 ตุลา
อ่า
นะครับลดเหลือ220 บาทนะครับผม และล่าสุดนะครับเล่มความลับของทะเล
ครับผม
นะครับอันเนี้ยจะฉีกจากเล่มอื่นๆเลยเพราะว่าอันนี้จะเป็นนิยายเด็ก
อ่า
สีสันสดใสมากนะครับก็เล่มนี้ตอนนี้กำลังเปิดรับ
ครับ
pre-order อยู่นะครับถึง
ครับ
หนังสือเนี่ยก็จะ ได้ช่วงหลังจาก 5 ตุลาของเมียซามูไรนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนตุลาคมเล่มนี้250
อืม ครับ
บาทในช่วง pre-order ลดเหลือ220 บาทเหมือนกันนะครับผมแล้วก็
อืม
อยากจะทิ้งท้ายว่าโปรโมชั่นของร้าน Zombie Book นะครับ สำหรับ pre-order เนี่ยถ้าซื้อ3เล่มเลย
อืม
นะครับจะส่งให้ฟรี
จะส่งฟรี
แล้ว3เล่มเนี้ยสมมุติว่าจะซื้อ pre-order 2เล่ม
ครับ
แล้วมาซื้อ3เล่มนี้อีกเล่มหนึ่ง ส่งฟรีไหมส่งฟรีเหมือนกันครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือ3เล่ม
ส่งฟรี ครับผม
ถ้ามีหนังสือของสำนักพิมพ์ Zombie Book รวมอยู่ในออเดอร์ด้วย เราจะส่งฟรีครับ
ครับ
ถ้านอกเหนือจากนั้นสมมุติซื้อเล่มเดียว pre-order เนี่ยค่าจัดส่ง20 บาทเท่านั้น
อืม
พูดกันจริงๆก็คือว่าเราพิมพ์มาแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่
ครับ ไม่เยอะ
นะครับต้องรีบจับจองกัน
แต่คำนึงถึงคุณภาพทุกเล่มครับ
ใช่ครับผม ฝากด้วยนะครับสำหรับ pre-order
ครับ
นะครับแล้วก็สามเล่มนี้ยังสั่งได้ที่ inbox ของ Zombie Book
หรือมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับก็เผื่อได้พูดคุยกันนะครับมาดูเล่มจริงได้เลยสวยงามทุกเล่มครับ
ครับผม ครับผม
ก่อนจากกันวันนี้นะฮะขอฝากนะครับเพจ Facebook Zombie Book นะฮะแล้วก็ช่องทางทาง YouTube Channel นะครับสามารถเข้าไปกดติดตาม Subscribe ได้นะครับเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรหนังสือเล่มใดหรือว่าผู้เขียนคนใดนะฮะฝากติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ